สบายดีพี่น้องฟ้องไปเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้เป็น อี พี ที่สองที่เฮาจะไปเมืองเชโปน คือเฮาไปเฮามีจุดประสงค์แบบว่าสิไปซอยเนาะไปซอยบ่ว่าสิเป็นขนเครื่องขนของแบบว่า ถ้าว่า มีการลงเรือเฮาก็สิลงน้ำพี่น้องเฮามากับหมู่คู่เฮาทีมเฮานี่แหละ นี่เฮาก็ตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองพีนอยู่ในบ้านห้วยอาไก่เฮามาใกล้สิครึ่งทางแล้วก็พอดีมาหับเอาหมู่พี่น้อง หับเอาหมู่เอาพวกนี้แหละแล้วก็สิไปพร้อมกัน ถ้าเป็นจังใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อคืนนี่ฝนตกหนักหนักแฮงมื้อคืนนี่คาดว่าน้ำสิขึ้นอยู่ประมาณสองเท่าพี่น้อง เพราะว่าน้ำเขาว่าน้ำสิขึ้นสิข้ามทางแล้วเดี๋ยวสิจริงหรือบ่จริงเดี๋ยวเฮาก็จะไปเบิ่งนำกันถ้าพร้อมให้ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้องนี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็เฮามาฮอดเมืองเชโปนแล้วแต่ว่าน้ำมันขึ้นอยู่ประมาณ เพิ่นอัปเดตมาว่าขึ้นเพิ่มอีกสิบสองเมตรพี่น้องสิบสองเมตรห้าสิบ ที่เฮามานี่หม่องเก่าหลังนี้กันท่วมบ่คักเนาะแต่ว่า เมื่อวานนี้ท่วมน้อยเดียวแถวนี้นะแต่มื้อนี้ เบิ่งพี่น้องผู้ เดี๋ยวเฮาสิพาขึ้นไปที่เซโปนนี่พี่น้อง น้ำระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นจากมื้อวานนี่หลาย เบิ่งผู้สาวสองคนนี่กะ ป้าจนสะเทือน คือแบบระดับน้ำมันเพิ่มมันเพิ่มขึ้นจากแบบ เมื่อวานนี้หลาย ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ขัวขัวเมืองเชโปนพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้นะ มื้อนี้นะพี่ลึกอีหลีพี่น้อง น้ำท่วมหนักกว่าเก่าอีก เพื่อนหลังนั้นก็ท่วมหลังนี้มื้อวานนี้ท่วมหน่อยนึง แต่มามื้อนี้ พี่น้องเบิ่งบ่ พี่น้องเบิ่งบ่ ทางพุ่นนะ ไว้พี่น้องเมื่อวานนี้ยังว่างแถวนี้ยังว่างเขาว่างตาได้อยู่นะ แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาได้มาอยู่ที่อิหยังก็ เมืองเซโปนเก่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีการช่วยเหลือหยังแล้วเพราะว่า เพิ่นขนข้าวขนของอิหยังออกจากพื้นที่แล้วเพิ่นก็ อพยพเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮามามื้อนี้ก็แต่ว่าผลกระทบนี่หนักหนักให้แฮงกว่าเก่า ประมาณเกือบสองเท่าพุ่นแหละพี่น้องจากมื้อวานนี้มันหน่อยเดียวแต่เฮือนหลังนี้มันยังบ่ทันได้ท่วมเด้พี่น้องบ้านนี่ แต่มามื้อนี้มันท่วมหมดแล้วอันนี้ก็สามารถตอนนั้นน่ะย่างย่างข้ามไปได้ตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้ ย่างข้ามบ่ได้ต้องได้ใช้เรือข้ามไปทางเซโปนเก่าพู้น และหมู่คู่เฮาก็ไอ้น้องเฮาก็ พากันนั่งเหงาอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งอันทางพุ่นต่ออีกพี่น้องเพราะเฮาสิไปทางนี้แหละพักไปทางพุ่นอีก นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ท่วมหนักอีหลีเมื่อวานนี้ยังบ่ได้ท่วมเลย เดี๋ยวพี่น้องฮะเมื่อวานนี้น้ำน้อยเดียวนึงอยู่นี่นะ น้ำมันสิอยู่ประมาณนั่นแหละแต่มื้อนี้มันขึ้นมันขึ้นฮอดพี่แล้วนี่ บ้านมันมีโอกาสที่จะท่วมอยู่แต่ว่าเฮาก็สิพาไปเบิ่งไปเบิ่งทางพุ่นอีก ไปเบิ่งเลาะให้มันทั่วพี่น้องทางลุ่มที่ก็ น้ำท่วมถ้าว่ามันเป็นฝั่งพุ่นมันก็สิสูงอยู่แต่ว่ามันท่วมแต่ว่านี่มันก็สิห้าสิบ ห้าสิบแต่ว่ามื้อวานนี่มันยังบ่ทันได้ท่วมเด้พี่น้องบ่ฮู้ว่าบานประตูมันไหลมาแต่ไสนี่ บานประตูนี่ นี่นี่
ได้วันเวลาจะ
บ่ฮู้ว่าไหลมาแต่ไส พุ่นนะ ทั้งหัวทั้งสวนก็ได้ท่วมเบิดพี่น้อง เรือนชานบ้านช่องทางพุ่นก็มีโอกาสอยู่เพราะว่าน้ำมันกำลังขึ้นเด้อ เบิ่งมิเตอร์ไฟ ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆแห้งกว่ามื้อวานนี้มื้อวานนี้ฝนมันรินซื่อๆแต่มื้อนี้มันตกมันตกจบเจือพี่น้อง
เอ๊ะมาทำแล้วเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะขึ้นกว่านี้
เออยิงถึงจ่อง
เจ้าสิข้ามไปพุ่นบ่
บ่หักเบิ่งนำเนี่ย
อ๋อ
ทำอะไร
ป้ามื้อมื้อวานยังบ่ขึ้นฮอดนี่เนาะ
บ่ได้ธรรมดาวันมื้อนี้เลย
อันรถไถผู้ใดอันนี้น่ะ
จักรถไฟไหม
มันมีรถไถพร้อมพี่น้อง
เออรถไฟ
หรือก็เป็นบ่อนพักผ่อนผู้ที่อพยพออกมาแต่เรือนพี่น้องที่ถูกกันน้ำท่วม
มัน
นี่แหละเราก็ได้ขับรถเลาะ
ถ่ายก็ไปเนี่ย
แล้วบัดนี้น้ำมันก็ระดับน้ำมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือสรุปสรุปเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องก็คือ
เออถ่ายลองเลย
น้ำขึ้นนั่นแหละยังมีโอกาสขึ้นมาเรื่อยๆ จำนวนผู้คนก็ได้ย้ายขึ้นมาหลายคน เพราะว่าทั้งฝั่งพุ่นนี่ ล้วนแต่หมู่บ้านทั้งฝั่งพุ่นแม่มันท่วมหมดเด้มันท่วมหมดแล้วปานนี้สิได้พากันขึ้นมา นี่ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นใกล้กับหัวขัว นี่แหละรถก็แล่นไปแล่นมาอยู่แต่ว่าทางพุ่นนะทางที่เฮาอยู่พุ่นน่ะมันมีโอกาสที่จะ ทะลุพี่น้อง เดี๋ยวบ่ใจก็สิ ได้พาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นอีกจักหน่อยแต่ว่าเก็บมัน อยู่นี่ก่อน ผลกระทบจากอันภัยธรรมชาติ นี่แหละ หนักเลย ก็ถ้าเป็นเฮือนเวลาเป็นเฮือนเวลาแบบนี้เนี่ยก็สิ มีโอกาสท่วมท่วมหลายกว่าถ้าว่าเป็นเฮือนสองชั้น สองชั้นก็สิท่วมอยู่ชั้นล่างแต่ว่าชั้นบนก็ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องก็มีโอกาสขึ้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าบ้านมันมันเป็นสองฝั่งเด้บ้านมันมีฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งทางข้างนี่มันสิเป็นอันน้ำเซเด้แม่น้ำเซ มันก็เลยตัดกันมานี่มันมาตัดกันแล้วมันก็ได้เป็นน้ำยืงเนาะ คือเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่มันขึ้นกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ว่าใจคิดว่าโอกาสมันสิขึ้นนี่เพิ่มขึ้นอยู่ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่ว่าเรื่องไฟฟ้าอิหยังนั่นแหละก็ น่าเป็นห่วงอยู่พี่น้องเพราะว่า พ่อแม่ประชาชนก็ได้สัญจร ข้ามไปข้ามมาอยู่เพราะว่าต้องได้ไปเช็คเครื่องเช็คของเด้ รถก็กำลังมา พวกเพิ่นก็ได้ เอาอันเครื่องมาบริจาคเนาะ ได้มา อันนี้มาบริจาคบ่ มาบริจาคบ่
Ai nó
Rồi rồi.
ai nó ตลาดคือ ตลาดเวียดคือ
Ai non
โอ
ตลาดเด้อ
ตลาด ตลาด Sepuluh này ấy.
้
นี่
Boleh takกัน
โดยเด้ออ๋อดีดี นี่แหละพี่น้องเพิ่นมาซอยบริจาคผู้ที่ประสบ ประสบภัย
Để đâu đi
กะทางฝั่งนี่แหละ
Cứ một
Con cứ cho đâu nó xong thôi cái đó.
anh đang để đi, đang để đâu đấy có người đâu.
Con không? Có cái ướt
đi phạt ra ít ít thôi đâu, người đi phạt
cứ bỏ vô trong nữa cái đó luôn.
Cứ theo nhau là thôi.
<coughs>
không có chỗ họ có chỗ không tôi họ chứ.
Đấy, được.
มีมีมีน้ำแล้วก็มีข้าวจี้มีขนมอะไรพี่น้อง
Xuống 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 đem xuống xuống đem đem tới đâu rồi đấy. Và hệ thiếu
ก็จำนวนหลาย คนหลายเติบอยู่นั่นล่ะ
thiếu chi thì tới đấy thế.
เห็นเด็กที่เพิ่นเอามาแจกซอยกันดำเล็กดำน้อย
Rồi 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 rồi.
ดำเล็กดำน้อยเพิ่นก็ได้มาแบ่งปันกันพี่น้องก็เป็นน้ำจิตน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจ ของเพื่อนมนุษย์พี่น้อง นั่นเด้ เพิ่นก็สิได้เอามาแจกจ่ายให้มันทั่วเนาะ อันนี้เพิ่นนั่นขายเครื่องอยู่ตลาด โอ้เครื่องก็จำนวนหลายเลยล่ะ
Đâu là đủ chưa?
đâu đi đâu đi
อืมเพิ่นว่าลงทุนเพิ่นน่ะ
Chặt hai đúng hai đúng nữa thôi. Bốn đúng nữa, hai tay bốn đúng nữa. Hai đúng nữa.
ซอยกันซอยกันได้ก็ซอยกันไปอ้อตกแหละ มันสิตามไปว่าเพิ่นจะเอาไปแจกอยู่ไส
มีข้าวจีแล้วก็มีมีว่ะพี่น้อง
อ๋อเพิ่นจะเอามาแจกเออเพิ่นสิยาแจกอยู่ตามอันนี้ เรียบร้อยแล้วแม่นบ่เรียบร้อยแล้ว นั่นเด้ แบบนี้พี่น้องน้ำจิตน้ำใจน้ำเล็กน้ำหน่อยแบ่งปันกัน อันนี้พี่น้อง สองข้างทางที่เราเห็นนี่มันมีโอกาสที่มันสิซอดพี่น้อง นี่นี่อย่างน้อยเดียว ฝั่งนี้นะ มีโอกาสที่มันสิซอด มันขึ้นอยู่มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ อันที่ว่ากะ ไอ้คนตึกจะดุ้งตามข้างทาง นั่งกันเรือแต่หลังคาเถียงนา
ได้ อันนี้ต้องกินต่อไป
ถ้าฝนตกอีกน้อยหนึ่งพี่น้องนี่แสดงว่ามันซอดเลยเพราะว่าฝั่งนี้ก็เต็ม ฝั่งนี้ก็สิเต็ม นี่แหละพ่อแม่ประชาชนก็พากันตึกจะดุ้งหาปลาหาอยู่หากินตามนี่แหละนี่
คนย่อแล้ว
ฝั่งพุ่นคือกันพี่น้อง แถวนี้ก็หนัก แต่ว่าเพราะว่าแถวนี้มันสิเป็นแบบทุ่งนาแม่นว่าทุ่งนาป่ะแถวนี้
ว่า
น่าสิเป็นทุ่งนาพี่น้อง
ตรงหน้าตรงหน้า
ทุ่งนานี่แถวนี้นี่ แล้วบัดนี้ คือข้าวนี่คือบ่ได้แล้วล่ะมันท่วมหมดแล้วแบบนี้นะ
เชียงหลงตัวข่าวไว้เลย
เดี๋ยวเราก็สิกลับเลยพี่น้องสิกลับมันพีน เดี๋ยวก็สิขับรถ เดินหน้าต่อไปพี่น้อง ห่างไปนี่ไปก็ประมาณสามสิบห้ากิโล เพื่อสิฮอดบ้านเรา
มันตกเลยบุ้ย
มีต่อนะพี่น้องบ้านแดนสวรรค์เมืองเชโปนหนักก่อนอยู่เชโปนอีกพี่น้องเหลือแต่หลังคาแต่เฮาไปบ่ฮอดต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากติดตามก็ น้ำท่วมอีกก็สามารถ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กด Subscribe หรือกดปุ่มติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องเวลาบ่ใจลงคลิป จะได้เบิ่งคลิปก่อนผู้อื่นพี่น้องขอบใจ